ครูบายกรถขึ้นเขา ไม่โศกเศร้าแต่สุขสี ไม่ท้อขอทำดี มินายหนี มีเพื่อทำ ครูบายกรถขึ้นเขา ทำใจเบาไม่ตกต่ำ มีพลังเลิศล้ำ คิดพูดทำแต่ความดี ขออนุโมทนา สาธุ สาธุ